สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงของราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ ดวงเป็นดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ช่วงนี้โตเกียวเป็นช่วงโอลิมปิกพอดีเนาะ หมอก็อยู่โตเกียว ถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดนะคงเป็นช่วงที่ดีมากๆนะสำหรับญี่ปุ่นและคนทั่วโลก คงจะมีความสุขมากกว่านี้ ก็นับว่าเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากๆ แต่ก็คิดค่ะว่ายังดีมีสิ่งดีๆค่ะ ถึงจะไม่ได้ดังตั้งใจ โอลิมปิกก็เปิดไปแล้วเรียบร้อย เมื่อ2 วันก่อนนะ นักกีฬาไทยก็ได้แสดงฝีมือความสามารถ ชาวราศีพิจิกเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พลังงานตัวตนใบแรกได้ Justice ดาวพฤหัสธาตุลม เป็นลักษณะของคนที่รักความยุติธรรม พูดจาตรงๆ รักความจริง รักความยุติธรรม เป็นคนที่มีความยุติธรรมในหัวใจ มีใจชอบช่วยเหลือคนอื่นให้ได้รับความยุติธรรม ชาวราศีพิจิกหลายๆคนน่าจะทำงานราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวกับทางด้านกฎหมาย ผู้พิพากษา ทนายความ ตำรวจ งานที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมาย หรือไม่ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีเรื่องการพูดคุยเกี่ยวกับเอกสารสัญญา เกี่ยวกับเหตุผลการตัดสินใจ ความยุติธรรม ข้อระเบียบที่เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าจะทำเอกสารสัญญาก็ควรตรวจอ่านเอกสารสัญญาให้ดีถี่ถ้วนรอบคอบนะคะ ใช้เหตุผลความถูกต้องเป็นตัวนำให้ใช้สติปัญญาในการแก้ไข บางท่านที่ควรระวังอาจจะมีเรื่องกฎหมายคดีความ การขึ้นลงขึ้นศาลเข้ามาเกี่ยวข้อง ชาวราศีพิจิกที่ผ่านมาการงานถือว่าดีนะ บางท่านอาจจะทำงานในหน่วยงานราชการ เป็นทหาร ตำรวจ ครู อาจารย์ ผู้สอนสั่ง หรือเป็นนักการเมืองก็ได้นะ บางท่านอาจจะเป็นคนที่มีการงานใหญ่โต มีลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะด้วย การงานมีการวางแผน หารือ การร่วมมือ หรือเป็นการทำงานแบบเป็นทีม บางท่านอาจกำลังคิดวางแผนการลงทุน งานหุ้นส่วนก็ถือว่าดีนะ มีการช่วยเหลือแลกเปลี่ยน ถือว่ามีความลงตัว บางท่านเป็นสถานการณ์ที่ต้องปรับตัว ปรับสมดุล มีการปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างให้ลงตัว เมื่อก่อนงานอาจจะลงตัวสบายๆนะ แต่ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนหรือ อาจจะเป็นการเปลี่ยนจาก ไม่เคยยุ่งก็มายุ่ง หรือบางคนการงานเป็นงานไม่ค่อยมีอะไรทำเรื่อยๆเอื่อยตามเรื่องตามราว เป็นการปรับเปลี่ยนให้ลงตัว หรือแก้ไขสถานการณ์ รู้สึกเหนื่อยนะเหนื่อยนักอยากพักก่อนอยากปล่อยวางอ่ะ งานถือว่าเป็นการจัดเวลาจัดการงานให้ลงตัวนะ บางคนอาจจะเป็นงานยุ่ง บางคนก็อาจจะเป็นงานที่ไม่ค่อยมีเข้ามาเนาะ รู้สึกเหนื่อยนัก อยากพัก อยากปล่อยวางนะ การเงินหลายๆท่านที่ผ่านมาถือว่ามีความมั่นคงสูง ตอนนี้หรือต่อๆไปอ่ะ เป็นลักษณะของการหมุนเงินเนาะ เงินเข้ามือซ้ายออกมือขวา เข้ามาเยอะก็ออกเยอะ ที่สำคัญคือความรู้สึกลึกๆในใจ เป็นการขาดความสมดุล บางคนอาจจะเป็นการขาดความสมดุลทางด้านความคิด คาดหวังเรื่องเงินทองไม่ได้ ใช้เงินสะพัด เงินไหลออกเยอะ กระเป๋าฉีก ให้ระวังการใช้จ่ายให้มากนะ ชาวราศีพิจิก แต่บางท่านต่อไปถือว่าดีนะ เหมือนคนที่พยายามจะเดินสายกลางอ่ะ ไม่ยึดติดมากเกินไป พยายามปล่อยแล้วก็ปลงกับสถานการณ์ ทีนี้มาดูด้านความรักเนาะ ความรักบางท่านคนที่คนคบอาจจะเป็นชาวราศีตุลกุมเมถุน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีพฤษภธาตุดินกันมังกร ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนที่คนคบอาจจะเป็นคนที่ทำงานด้านกฎหมาย ผู้พิพากษาทนายความทหารตำรวจ หรือครูอาจารย์ก็ได้นะ หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นลักษณะพยายามคิดชั่งใจหาคำตอบหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและสถานการณ์ บางความสัมพันธ์อาจเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อน อาจเป็นเพื่อนที่ทำงานสายงานเดียวกัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำก็ได้นะ เป็นคนที่ทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ บางความสัมพันธ์บางท่านอาจจะหันหน้าเข้าหากัน ได้พูดได้คุย อาจมีการพูดคุยที่มีเงื่อนไขอยู่ ใครสักคนอาจจะมีเงื่อนไข พูดแค่นี้ คุยแค่นี้ จะคุยมากกว่านี้ก็ไม่คุยด้วย <laughs> อาจเป็นเขาหรือเป็นคุณก็ได้นะ ที่ผ่านมาบางท่านอาจจะคุยกับธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู อาจเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการ เป็นทหาร ตำรวจ หรือเป็นนักการเมืองก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนที่มี การงานใหญ่โต มีลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่มีความใจร้อน เอาแต่ใจ หรือค่อนข้างเผด็จการก็ได้นะ <laughs> ลักษณะเป็นคนนิ่งๆเนาะ เป็นลักษณะนิ่งๆเฉยๆ ความรักความสัมพันธ์เหมือนมองเห็นคุณค่าในตัวเองอะทำตัวเองให้ดูว่าตัวเองมั่นคงที่สุด ไม่วิ่งไม่ง้อ ไม่ตาม ประมาณนั้นนะ บางความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆเป็นความสัมพันธ์วนเวียน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมั่นคง ไม่ค่อยคงที่ หรืออาจมีการพยายามเว้นระยะห่างความสัมพันธ์ก็ได้นะ ยังมีความคิดถึงอยากรู้อยากเห็นอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นยังไง จริงๆแล้วเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีความรักให้กัน ต่างฝ่ายก็ต่างรักกัน อาจด้วยต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างแข็ง ไม่ง้อกัน มีปัญหาขึ้นมาก็ตกลงกันไม่ได้ พยายามสร้างกำแพง สร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง นิ่งๆ เฉยๆ ไม่ง้อกัน ต่างคนต่างมีดีก็ได้เนาะ บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันอยู่แล้ว มีความน้อยอกน้อยใจ ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างเข้าใจ แล้วก็พยายามคิดแทน ไม่หันหน้ามาคุยกัน อาจเป็นตัวเขาหรือตัวคุณที่พยายามรักษาระยะห่าง หรือเป็นใครของคุณที่พยายามจะรักษาระยะห่างกับคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันอยู่แล้ว มีอคติในใจ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง อาจรู้สึกเหนื่อยล้ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เจอ เมื่อเดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ อยู่นิ่งๆ เป็นการพักเบรก เพื่อออมแรง ตั้งรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนรู้สึกว่าต้องพักแล้วล่ะ ต้องปล่อย ต้องปลง ต้องวางได้แล้วล่ะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะค้างคาในใจของเรามาเป็นเวลานานแล้วก็ได้ บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ยากลำบาก อยากก้าวผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบาก แนวโน้มได้สามไม้หมายถึงคนเก่า คนไกลใครสักคนที่รอคอยให้กลับมาคืนดีกัน อาจจะเป็นการรอคอย รอแล้วรอเล่ารอแล้วเกิดความน้อยใจ บางท่านอาจเป็นที่เรายังรอคอยคนเก่าๆอยู่ บางท่านอาจมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา แต่ว่าเราเองก็อาจจะยังไม่ได้เปิดใจมากพอที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ อาจเป็นเพราะว่าในใจของเรายังติดกับตัวเอง หรือยังมั่นคงกับใครบางคนที่เรายังไม่สามารถจะปล่อยวางได้ก็ได้นะ ถ้าอยากก้าวผ่าน ต้องประคับประคองกันไปให้ถึงที่สุดนะคะ ชาวราศีพิจิก สำหรับความรักหมอก็ขอพยากรณ์เพียงแค่นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรชาวราศีพิจิก สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ระวังงานเอกสารต่างๆจะมีปัญหา เก็บหรือตรวจเอกสารหรือหลักฐานต่างๆให้ครบถ้วน งดค้ำประกัน ตัดสินใจด้วยเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์เด็ดขาด ยุติธรรม มองโลกตามความเป็นจริง ห้ามเข้าข้างตัวเอง ทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพ สุขภาพถือว่าดี อาจมีการปวดหัว เวียนหัวเล็กน้อยเนาะ ทีนี้เรามาดูบ้าน บ้านพลังงานที่บ้านถือว่าดีนะคะ ชาวราศีพิจิก ไม่มีอะไรต้องเตือนค่ะ มาดูคนที่ขับรถ รถก็ถือว่าดีค่ะ ระวังช่วงหน้ารถนิดหนึ่งเนาะ ถือว่าเป็นพลังงานโดยรวมที่ดีนะคะ ชาวราศีพิจิก ดวงเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ สิ่งที่ดีก็รับไว้ สิ่งที่ไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปนะคะ หมอขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับฟัง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ หมอก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ขอคอมเมนต์ด้วยก็ดีค่ะ ขอแค่ไม่ด่าหมอก็พอ <laughs> ท่านใดอยากให้หมอดูดวงส่วนตัวให้ก็แอดไลน์ ID คลิกทางด้านล่างนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ รักและเป็นห่วงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ